มาเลือกตั้งครับ ครับครึ่งครึ่งมา ไอ้แค่ไอ้แค่ เอ้ หยุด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  สวัสดีครับ พี่กอริลลา
คุณคิดว่าเบอร์อะไรจะได้ครับ โอ้เบอร์สี่นะครับ คุณคิดว่าเบอร์อะไรได้ครับ
เบอร์สี่
นะครับ คุณคิดว่าเบอร์อะไรได้ครับ
เบอร์สี่
คุณคิดว่าเบอร์อะไรได้ครับ
สี่ค่ะ
เบอร์สี่นะครับคุณคิดว่าเบอร์อะไรครับ ทำไมพวกคุณเลือก คิดว่าเบอร์อะไรได้ครับเบอร์อะไรจะได้ครับ
ไม่เบอร์ห้าเบอร์สี่ครับ
เหรอ คิดว่าเบอร์อะไรได้ครับชายหน้าแหลม
เบอร์สี่
ว้าย
ได้ด้วยได้ด้วย
คุณสมศักดิ์ครับคุณคิดว่าเบอร์อะไรจะได้ครับ
เบอร์สี่ครับ
นะครับ
เบอร์สี่ครับเบอร์สี่ครับเบอร์สี่
เบอร์อะไรครับ ขอสัมภาษณ์นะครับ คุณคิดว่าเบอร์อะไรจะได้ครับเป็นประธานครับ
เบอร์สาม
เบอร์สามนะครับเบอร์อะไรครับ
เบอร์สี่
คุณคิดว่าเบอร์อะไรครับคุณ คุณขอสัมภาษณ์นะครับคุณคิดว่าเบอร์อะไรจะได้รับเป็นประธานครับ
เบอร์สี่ครับ
นะครับ คุณล่ะครับ
ไม่มีว่ะสี่ครับเบอร์สี่ครับ
เบอร์อะไรครับ ครับคุณคิดว่าเบอร์อะไรจะได้รับเลือกตั้งครับ
เบอร์สี่
คุณล่ะครับเด็กหญิง นะครับเบอร์สี่ครับ
เบอร์สี่ออกมาเบอร์สาม
นะครับคุณคิดว่าใครจะได้เป็นประธานครับ
เบอร์ ไม่รู้
นี่นะคุณล่ะครับเบอร์เบอร์ไหนครับจะได้เป็นครับคุณ ว้ายคุณตอบสิครับคุณคิดว่าเบอร์อะไรจะได้รับการเลือกตั้งครับ
สี่
คุณครับว่าใครจะได้รับเลือกตั้งครับ
ไม่รู้
แหละ คุณคิดว่า ได้รับการเลือกตั้งครับ
เบอร์สี่ค่ะเบอร์สี่ค่ะ
นะครับ เบอร์อะไรครับเบอร์สี่ครับ
มาแน่นอนเบอร์สี่ค่ะ
นะครับ คุณล่ะครับ
ไม่รู้ค่ะ
คุณคิดว่าเบอร์ไหนจะได้รับการเลือกตั้งครับ
เบอร์สี่ครับเบอร์สี่ครับ
นะครับ คุณตีนะครับ นะครับเรียนวิชาอะไรครับ
สังคม
ครูอะไรสอนครับ
โอ้ ปกรณ์นะ
คุณคิดว่าเบอร์อะไรครับที่จะได้รับการเป็นประธาน
เบอร์สามค่ะ
เบอร์สามชื่ออะไรครับ
เบอร์สามค่ะ
แหมคุณอยากมีธิดาเหรอครับ
เปล่าค่ะ
คุณรุ่งอรุณครับคะ
เบอร์สี่
คิดว่าเบอร์อะไรครับ
เบอร์สี่ต้องชนะแน่นอน
ก็ได้ครับ
เบอร์สาม
นะครับ
ตอนนี้เบอร์สี่เบอร์สามสูสี
คุณกินไอติมอิ่มไหมครับวันนั้น
อ๋อหนูไม่ได้กินค่ะ
เหรอคุณเห็นหนูเอาเป็นโจกเป็นแก้วเลย